เพลง <laughs> แกบูลลี่เกินอ่ะที่ให้เธอทั้งใจ ค่ะเพลงนี้ก็ฝึกได้ประมาณ2วันแล้วนะก็รู้สึกว่าถึงพัฒนาการที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดของการฝึกอย่างจริงจังค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าร้องได้ดีขึ้นมากๆแล้วก็ตอนนี้เพื่อนที่ทำงานบอกว่าแยกไม่ออกแล้วค่ะว่าเอ้ย เธอเปิด Spotify อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะวันนี้เลยที่ล่าสุดที่ ให้เธอทั้งใจ อย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็นสเต็ปของ R&B นะคะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่เราทุกคนฝึกไปพร้อมกันได้นะคะตรงนี้อยากให้ทุกคนเติบโตทางการร้องเพลงไปพร้อมๆกันคือเราก็ไม่อยากเก่งคนเดียวไงเราก็อยากให้ทุกคนอะเก่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใน TikTok มีคนทำคลิปสอนอยู่ค่ะจริงๆก็เรียนใน TikTok นั่นแหละค่ะเรียนจบคอร์สแล้วตอนนี้ที่ ให้เธอทั้งใจ มันก็เพราะอยู่ จะไม่แค่ทุกวัน ที่ ให้เธอทั้งใจ ที่ คือแบบไม่ค่อยสบายด้วยค่ะก็เลยแบบอาจจะร้องแบบเพราะน้อยกว่าเดิมนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะต้องขอโทษด้วยเพราะมากมีคนบอกว่าเพราะมากพี่จริงเหรออยากฟังเต็มเพลงไหมเดี๋ยวลง Spotify นะที่ให้เธอทั้งใจ แต่ไม่ได้แค่ทุกวัน แล้วมันร้องยังไงต่อนะคะขอบคุณน้ององุ่นที่มอบดอกกุหลาบที่ ให้เธอทั้งใจ ขอบคุณนะเผื่อร้องท่อนเมื่อกี้แล้วเหมือนมีน้องส่งกุหลาบให้อีกใครอยากฟังแบบชัดๆใส่หูฟังนะคะใครอยากฟังเพราะๆแบบเสียงชัดๆทุกคลื่นความถี่นะคะให้ใส่หูฟังนะคะจะได้ฟังเสียงครบทุกบีทเนาะทั้งหูฟังซ้ายและขวาเป็น LR เนาะไม่ได้ฟังเพลงเลยเดี๋ยวร้องให้ฟังนะ ที่ให้เธอทั้งใจขอบคุณนะคะน้ององุ่น เพลงนี้จะจบตอน แกบูลลี่เกินอ่ะเพลง แก ก็ฟัง เพลงนี้จะจบตอนกี่โมงอ๋อแกอยากฟังแบบไม่อยากให้จบใช่ไหมล่ะ แหมก็ไม่บอกล่ะคือไม่อยากให้จบเลย